สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิด Collector Booster นะฮะนี่จะเป็น Murders at Karlov Manor นะครับเป็น Standard ชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่ของ <laughs> ล่าสุดตอนนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น Collector นะครับก็จะเหมือนกับ Collector ปกติ ซึ่งมีทั้งหมด สิบสอง ซองนะ ไม่มี box topper แถมนะครับสำหรับชุดนี้เออขากล้องเด้งนิดหน่อย โอเค มือเหนียวเกินนะขอใช้อุปกรณ์ช่วยแล้วกัน โอเค โอ้ชดินจังอันนี้ ก็เหมือนกับ Collector ชุดปกติครับ มีจำนวน สิบสอง ซอง ก็เป็นราคาสำหรับ Standard นะฮะ ไม่ได้ราคาไม่ได้โดดมากนะครับ โอเค ก็จะแถวละหกซองเหมือนเดิมนะฮะ ค่อนข้างแน่นนะฮะ ไม่มีแล้วนะ ไม่มี box topper ใดๆทั้งสิ้น แล้วก็แถวละหกซองนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองนะฮะเขียนเดี๋ยววางไว้มุมมุมเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวมาเริ่มเปิดกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ข้างในก็ลุ้น rare ประมาณห้าใบนะฮะ ที่เหลือก็จะเป็น uncommon แล้วก็อันนี้น่าจะมาอยู่ในสล็อตแรกนะฮะ ก็คือเปิดมาลุ้นเลยนะครับ โอเค มาดูกัน Detective นะครับ มากับ rare นะฮะ Teysa Opulent Oligarch Oligarch นะ ก็สีค่อนข้างที่จะดูยากนะสีขาวนะฮะ ขาวดำใสหนึ่งนะไล่สามอันนี้เป็น rare นะฮะทำอะไรได้ก็อ่านเลยนะครับ rare ขอข้ามก่อน ต่อไปไม่ฟอยนะฮะ Homicide Investigator นะครับ อันนี้ก็เป็น rare ครับ ไล่สองได้สองสองทำอะไรได้ดูเลย M นะฮะ น่าจะเป็น Commander นะครับ อันนี้ Feather ครับ Radiant Arbiter นะฮะ อันนี้เป็นการ์ด Commander เป็น M นะฮะไล่สามได้สี่สามมา Feather ตัวเก่า เออ Feather ตัวใหม่นะ ไม่ใช่ตัวเก่า Flying Lifelink ถ้าเกิดเรา cast non creature spell ที่ target Feather สามารถที่จ่ายสองนะฮะ จ่ายสองกี่ครั้งก็ได้นะครับ แล้วก็ไปให้ target ตัวอื่นของเรานะครับ ของเอ่อ you may choose number of other creature that spell อ๋อ target ใครก็ได้นะครับ ตามจำนวนที่เราจ่ายสองพอนะฮะ ประมาณนั้น อ่ะลืมดูข้างบน สีเขียวแร่ Arch Druid Charm นะฮะ Charm ไล่สาม Charm เขียว ไม่เล่นมุกนะ Land เออ rare นะฮะ rare นะ เราคอส Theater นะครับ เป็น land dual land ใหม่นะครับ ของดำแดงนะฮะ ชุดนี้ก็จะมี dual land มา ครบเอ่อครบสิบคู่เลยนะฮะก็นี้ก็จะเป็น dual land ใหม่นะครับ ลงมา tap แล้วก็มี Surveil นะฮะ แล้วก็มีไทยด้วยนะครับ Sensor Mountain และก็หมดแล้วครับนี้จะเป็นเอ่อ showcase slot common com นะครับ แล้วก็ land แล้วก็ common com ปกติฟอยนะครับ โอเคกองนี้ขอแยกไว้ ขอวางเรียงก่อน สล็อตก็ประมาณนี้นะ ขอแยกเป็น rare ไม่ foil นะฮะ แล้วก็ mythic ก็ฟอยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วแล้วต่อไป ส่วนนี้ขอแยกเป็น Legendary Foil เอาไว้นะครับ ซองนี้จะมีตัวตัดขอบบนให้สามารถฉีกง่ายขึ้นนะ Thopter นะครับ มาครับลั่นนะไม่ยอมละไม่ยอมไหลลงไปนะ เอ่อ เอ็ม มีตีน ดูข้างบนละกัน เดลสเน่นะครับ Streetwise Lookout นะอันนี้เป็น เหมือนจะเป็นเอ่อลายน้ำด้วยนะฮะนี่ครับจะมีเขียน จะมีลายน้ำนูนๆนิดหน่อยนะครับ Streetwise Lookout ไล่สามได้สองสองเป็น Mythic นะครับ ก็ creature you control ที่มีพลังสองหรือน้อยกว่า ไม่สามารถถูกบล็อกโดย creature ที่พลังสามหรือมากกว่าได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ability ของ creature ของเรา ที่มีพลังสองหรือน้อยกว่า trigger จะ trigger อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถ้าตามนี้ก็จะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะฮะ จะมีเขียนว่าเอ่อ Telling Judith นะฮะ แล้วก็ Note for Kaya Telling Judith สองยี่สิบ อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ Note for Kaya แปดสอง แล้วก็ Stinkweed in Lavinia Pocket หนึ่งสองสองนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าแปลว่าแปลว่าอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูในรอทีหลังนะครับ ต่อไป อันนี้เป็น showcase นะครับ ลาซาฟ V เอ่อ Valor of Face นะครับ เป็น rare แล้วนะฮะตัวนี้ทำอะไรได้ก็อ่านเอาแล้วกันนะครับ ต่อไป Commander Foil ด้วยนะครับ Duskana the Rage Master นะครับ เป็นหมีนะฮะ เอ่อ นายาไล่ห้าได้ห้าห้า เมื่อตรงนี้ลงมาในสนาม จั่วจำนวน creature ของเราที่มีพลังสองสองนะครับ แล้วก็เมื่อ creature ของเราที่มี base power และตอนเนี่ยสองสองโจมตีจะบวกสองบวกสามบวกสามนะเป็นห้าห้านะครับ และก็ต่อไป rare สีดำ Deadly Cover Up นะครับ Additional cost cat to dispel you may collect evidence หกนะฮะ กัดกวาดนะครับ ก็เป็น mechanic ใหม่นะครับ collect evidence หก ก็คือเราสามารถที่เราต้อง exile การ์ดในหลุมเราให้มีค่าไล่รวมกันหกนะครับ หรือมากกว่าก็ได้นะฮะ สีแดง Kengo Baron of Tin Street นะครับ นี่เป็นฟอยล์นะฮะ เคนโก้ร่างใหม่อีกแล้วนะครับ โอเค หมดแล้ว Murder นะกลับมาด้วยนะครับ Island โอเค ครูนะฮะ มากับ แร่ Assassin Trophy นะครับ reprint นะฮะสำหรับ token Clue นี่ด้านหลังจะเป็น เป็นเอ่อ scene art ด้วยนะครับ สามารถไปต่อกันได้กับ clue ใบอื่นนะฮะ ยังไม่ครบเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้จะโชว์ได้หรือเปล่าในนี้นะฮะ rare นะครับ Kylox Visionary Inventor นะครับไวชิโน rare นะครับ สี่สอง Bolt Bender นะครับ Commander นะครับอันนี้ rare หนึ่งสี่ Covert Falcon และฟอยก็เป็น rare นะฮะ เอ่อ Proc Eidetic Memory นะครับ อันนี้เป็น Legendary Enchantment นะฮะ อืม จ่ายสอง you have no maximum hand size นะ แต่ไม่รู้มี อา บี drawback หรือเปล่านะครับ ลงมาได้จั่วด้วย Combat สามารถที่จะจั่ว more than one card this turn อ๋อ ถ้าเราจั่ว more than one put x หนึ่งหนึ่ง counter on target creature you control x if number of card you draw this turn minus one นะฮะ ก็คือถ้าจั่วสองใน turn นี้ก็จะ put หนึ่งหนึ่ง counter นะครับ ก็แทบจะไม่มี drawback เท่าไหร่นะครับสำหรับใบนี้นะฮะ ก็ Whip Cracker Swamp Swamp โอเค ต่อเลย Detective นะครับ แร่หกสอง Skeleton Beast นะครับ มากับแร่สามสี่เคลแลนนะครับ มาอีกแล้วสามชุดติดแล้วใบนี้ ตัวคนตัวตัวนี้นะฮะ Unshakable Tail วันนี้เป็น Commander Ill Time Explosion นะครับ การ์ดจั่วแล้วก็กวาดได้ด้วย และ Tosimer Midnight Light นะครับ Tosimer ร่างใหม่ครับ ร่างที่สามนะลายห้าได้สามสอง lifelink เมื่อลงในสนามเราจะสร้างโวจานะฮะสุนัขคู่กับ Tosimer นะฮะห้าห้า White Green Wolf นะครับ มี trample ด้วย คือลายห้าได้สามสอง lifelink กับห้าห้า trample นะครับแล้วก็เมื่อ Wolf โจมตี ถ้า Tosimer โจมตีด้วยนะครับ ก็จะให้ target creature ของฝ่ายตรงข้าม ต้องมาบล็อก Wolf หนึ่งตัวนะครับ อ่า เป็นแรกก็อ่านให้ฟังนะ On the job นะฮะ Plasma อืม อันนี้เป็นเคส borderless นะครับ ซองที่ห้านะฮะ Thopter นะครับ มากับแร่สปอตไลท์ ลี เรียนแอคอะไรมีว่าอ่านว่าไงเดอะครามนะฮะโอ้เหมือนกันเลยมาเป็นแหวน Analyze the Pollen นะครับ เป็นแร่ทั้งคู่นะครับ Pit Lifter Ooze Commander Kenko Bus Crusher นะครับ และฟอยเป็นแลนะ แลนนะครับ Thundering Fall Common Com นะ ชุดนี้ก็ยังไม่รู้ว่า Common Com อันไหนยังมีราคานะครับ ต้องรอให้สักพักไปก่อนนะ Detective มากับแร่ No Witness นะครับ If player who control most creature investigate then destroy all creature การกวาดใหม่นะครับอันนี้ ให้ investigate แทน อะไรล่ะเนี่ย Shadowy Backstreet นะครับ แลนขาวขาวดำ ดูบนดูล่างอะไรกัน แร่ Commander นะครับ Immortal Obligation นะครับ แร่ Stream Core Scholar และก็ M นะฮะ สีฟ้า Conspiracy Unraveler นะครับ อืม ลายเจ็ดได้หกหก Flying เราสามารถที่จะ collect evidence สิบแทนค่าแทนการจ่ายมานาคอร์สของสเปลที่เราจะแคสได้นะครับ นี่เป็น M นะครับ Swamp โอเค ไปแถวที่สองกันนะครับ ชุดนี้น่าจะมี Serial Light ด้วยครับ แต่ว่าก็จะไปหวังมากกับ Serial Light นะ โอกาสออกนี่แทบจะอย่าไปตามหาดีกว่านะครับ ถ้ามันจะออกก็ออกเลย Thopter มากับแร่เคลแลนนะครับ มาแล้วนะ Inquisitive Prodigy Prodigy นะครับ แร่แลนนะ แลนเขียวดำมากับ Experiment ทเวล นะครับ เป็นการ์ด Commander นะครับ Ten District Hero นะครับ มากับ M ด้วยนะครับ ฟอยคืออะไร สีดำ Massacre Girl นะฮะ Demand Answer ไปอย่างรถอ้าว Massacre Girl เป็น M เหรอเนี่ย ไล่สี่นะฮะ ได้สี่สี่ Menace creature ของเราจะมี Wither Wither คือ เมื่อตัวของเมื่อเออเมื่อ deal damage จะ deal เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งแทนนะครับ แล้วก็เมื่อ creature ของฝ่ายตรงข้ามตายที่ toughness น้อยกว่าหนึ่งเราจะได้จั่วนะครับ ก็คือถ้าตายด้วย Wither ฮะหรือไม่ก็ตัวหนึ่งหนึ่งเอ๊ะ less than นะ ก็คือต้องตายด้วย Wither ตายด้วยการลบ เท่านั้นนะครับ Detective M สีแดง Expedited Inheritance นะครับได้สองแดงครับ เมื่อ creature โดน deal damage นะครับ คือถ้า creature โดน damage อีก controller จะสามารถที่จะ exile ตาม damage นั้นได้นะครับ จาก top of your library of their library แล้วก็สามารถเล่นได้จนกระทั่ง next turn เออ น่าจะเหมือนกับไอตัวสีแดงนะ ทำให้ creature ทุกตัวเป็นตัวเหมือนตัวนั้นนะครับ จำชื่อไม่ได้ละ มากับ rare Forensic Gadgeteer นะครับ สีฟ้านะฮะ Tangletrove Kelp และ Doppelgang นะครับ และก็ rare foil เทซ่าคอปูแรนนะครับ หมดแล้วได้เทซ่าสองใบนะ สำหรับบล็อกนี้นะฮะมีเทซ่าสองใบแล้ว ครูนะครับ และ ซีซี ยานของเคนโก้นะฮะ และ เทซ่านะครับ นี่เป็น showcase นะฮะ ยังไม่ได้ฟอยล์ และ Knowledge is Power และ Hide in Plain Sight นะฮะ และฟอยล์เป็น rare นะครับ Isoni Center of the Web นะฮะ It doesn't add up โอเค แร่ Leyline of the Guildpact นะครับ เดลสนี่นะครับใบนี้นะฮะแต่นี้ไม่ฟอยนะครับ M นะฮะได้สองอันนี้อ่านไปแล้วนะตัวเดียวกันกับ สีขาวที่เราได้ไป มากับ Commander Detective of the Month นะฮะ สีแดง อ่าใบ M ด้วยนะใบที่เพิ่งได้ไปเหมือนกัน และดูข้างล่างดีกว่าแร่นะครับ สีดำ Homicide Investigator นะครับ Makeshift Blinding อืมเอาสีขาวนะฮะ และเห็นนึกว่าสีดำนึกว่าสีดำมีการอมแล้วที่ไหนได้ <laughs> สีขาวเหมือนเดิม เอื้อ Detective มากับ แร่ Spotlight Assemble the Player นะครับ S-Lim ไม่ฟอยนะ True Identity เอ่อ True Identity เป็น Commander Barb Servitor Servitor และฟอยเป็น Black Doors นะครับ Patron of Chaos ซองสุดท้าย แลนะฮะ ไคล็อกนะครับ ฟ้า แดงนะฮะ น่าจะแลนนะครับ แลนขาวเขียว Otherworldly Escort นะครับ อันนี้เป็น Commander บัตร Spider Analysis นะครับ แล้วก็ Art Do It Charm เย่หมดแล้ว Fair Fight Magnetic นะ โอเค ไม่มี Serial Rise นะครับ แล้วก็ ได้ M กี่ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกัน ว่างพอดีนะฮะ อันนี้คือกอง Common กับ Uncom นะ เราจะไม่สนใจเท่าไหร่นะครับ แยกไปก่อน โอเค มาดูกันว่าได้ M เท่าไหร่ กอง Commander จะมี M เป็นหมี่ฟอยล์ใบหนึ่งนะ แล้วก็ดูก่อน กับเฟเธอร์นะครับ แต่เฟเธอร์ไม่ฟอย อ่าแล้วก็กองฟอย หนึ่ง M สอง M หมดแล้ว แล้วก็กอง ไม่ฟอยนะครับ หนึ่ง M สอง M มีแค่นี้ กองนี้ก็จะมี M เป็นแลคดอส ผมไม่โดนเลย เดลสนี่ แม่หมี และมาสเครเกิลนะฮะ ที่เหลือจะเป็นแรนะครับ ก็จะมี M ทั้งหมดเก้าใบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า M เก้าใบ จะมีใบนี้ที่เป็นเหมือนจะเป็น เอ่อ ไม่รู้เรียกว่าอะไร การ์ดลายน้ำนะฮะ ต้องไปอ่านดูว่าเขาเรียกว่าอะไรกันนะครับ ลายน้ำเป็นเดลสนี่ โอเค ก็ตามนี้นะฮะ ได้ M มาเก้าใบนะสำหรับอันนี้ ก็พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ เย้